เจนเลยในไทม์ไลน์โทรศัพท์แล้วพี่ก่องก็ยืนยันนะคะว่าเนี่ยใช่ผมโทรไปจริงเนี่ยอันนี้คือมันหักล้างได้เลยกับคำพูดของพ่อพยานปากเอก แต่พวกคุณเอามาโยงมาคุยข่าวในช่องเด็ดช่องดังว่าลุงเนี่ยนะคะข่มขู่พยาน มีพฤติกรรมข่มขู่พยาน นี่ไงมันเป็นคำพูดที่มันเป็นการให้ร้ายลุง ซึ่งนะคะยูทูบเบอร์ฝ่ายลุงเนี่ยเขาเป็นนักวิเคราะห์ข่าวอยู่แล้วเขาก็ต้องมาหักล้างที่สิ่งที่พวกคุณพูดผิดใช่ไหมคะ เขามีสิทธิ์ที่จะพูดอะถ้าไม่พูดเลยก็เหมือนยอมจำนนก็เหมือนว่าลุงเนี่ยนะคะไปข่มขู่พยาน ซึ่งอันนี้ชาวโลกเขาดูข่าวแต่ช่องใหญ่ ชาวโลกก็เชื่อไปแล้วว่าลุงข่มขู่พยานเขาก็ว่า ถ้ามันบริสุทธิ์จริงมันจะไปข่มขู่พยานทำไม ทั้งที่มันไม่ใช่เลยนะคะทั่วโลกค่ะตอนนั้นลุงยังไม่ได้เป็นจำเลยเลยค่ะ นะคะตอนนั้นเขายังไม่ได้สงสัยลุงด้วยซ้ำ นะคะมันแต่แรกเลย แต่แรกที่เจ้าหน้าที่เอาชาวบ้านไปถามไทม์ไลน์แต่ละคนแต่ละคน ซึ่งนะคะพ่อพยานปากเอกดันพูดไทม์ไลน์ตัวเองเนี่ยผิด หมดเลยผิดตั้งแต่ไอ้เจ้าที่ว่ามาช่วยทำงานน่ะก็บอกว่าโหมาหาผมก็จนว่าสายโด่งแล้วแต่บอกว่าไปหาคนนี้ก่อน ไปหาคนนี้ตั้งแต่เช้ามืด แล้วค่อยมาสวน แล้วค่อยมาเจอลุง นะคะเขาพูดอ่ะมันสลับกันเลย มันสลับกันเลย นะคะนางว่านะเขามาทำงานช่วงเช้านั่นแหละเช้ามืดนั่นแหละ6 โมงเนี่ย7 โมงแหละได้เจอลุงนะคะ FC แต่นี่ไปไปมามาเขาพูดไปพูดมาโอ้ยเข้าสวน2 รอบ3 รอบแล้วไปไปมางงเลยค่ะไม่รู้ว่านะคะเขาจะเอาตอนไหนกันแน่ ไปไปมาโพรงหน่อไม้ก็โผล่ขึ้นมาทีหลังอีกเห็นไหมคะ แต่เอาง่ายๆค่ะเขาพูดไม่อยู่กับร่องกับรอยไม่ตรงเลยสักครั้ง แต่ที่บอกว่าลุงข่มขู่พยานเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมลุงนะคะ อันนี้มันไม่ใช่ แล้วนะคะ ทนายชุดเก่าก็เอาไปถามในศาลแล้ววันคัดค้านการประกันว่าลุงข่มขู่คุณไหมเขาก็ยอมรับว่าไม่ได้ข่มขู่ไปแล้วค่ะได้ออกข่าวไปแล้วศาลจึงให้ประกันตัวลุงช่างเนี่ยนะคะ FC เพราะฉะนั้นเนี่ย คือแต่ทีนี้นะคะพอศาลลงลุงพากันไปออกข่าวอุ้ยช่องเด็ดช่องดังก็ตัดนะคะมานั่นนะพิรุษนั่นพิรุษนี่ มีการข่มขู่พยานเชิญพ่อพยานปากเอกมาออกรายการ โอ้ นะคะ แล้วพอฝั่งนี้พูด หุบปากห้ามพูดฟ้องอย่างเดียว ปากเก๋วฟ้อง พูดไม่ได้ มินแล้วสิ่งที่พวกคุณเข้าใจผิดเขาล่ะ จะไม่ให้เราอธิบายเหรอเมื่อเรารู้ทั้งรู้ว่าลุงไม่ได้ไปข่มขู่พยาน เพราะเวลานั้นมันไม่ใช่เวลานี้ใช่ถ้าเวลานี้ใครเป็นพยานแล้วแล้วลุงบุกไปบอกเขาว่าเฮ้ยเจ้าพูดผิดเจ้าว่าผิดนี่อันนี้ปีการไปว่าแล้วนะคะ อันนี้ใช่แต่ เรื่องของเรื่องคือลุงพูดตั้งแต่ สมัยน้องหายที่แรกคุณนะเจ้าหน้าที่เอาไปถามไทม์ไลน์แต่ละคน บัดนี้นะพอพยานปากเอกเนี่ยเว้าไทม์ไลน์ว่าพอน้องมาถามหาลูก3 โมงเช้า 42 นาทีเนี่ยผมเจอลุงแพะ อยู่สวนยางน่ะ3 โมงเช้า 15 นาทีผมขายยาอยู่ครับ หลังจากนั้นผมมานอนอยู่อันเป๋ครับ3 โมงเช้า 40 นาทีอัน พอน้องมาถามหาลูกครับ แล้วผมเลยว่าเอาบ่รู้ได้ล่ะเอาลูกเจ้าหายบอกผมก็เห็นไปถามลุงไปลุงอันกรีดยางที่บุญ นี่คือไทม์ไลน์แรกของเขาแต่ทีนี้มันผิดอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ จะไม่ให้เขาไปพูดเหรอ เขาก็เลยว่าเฮ้ย เจ้าบอกไทม์ไลน์ผิดเด้แต่มันคือแต่แรกเพราะตอนนั้นคนนี้ยังไม่ได้เป็นพยาน นะคะและลุงก็ยังไม่ได้เป็นจำเลยยังไม่ได้โดน และยังไม่ได้เป็นผู้ต้องสงสัยด้วยซ้ำ แล้วพวกคุณโยงมาว่าลุงข่มขู่พยานได้อย่างไร ถามแค่นี้แหละค่ะ นะคะถามหน่อยค่ะ เอายังถามอยู่เนี่ยความเป็นธรรมมันอยู่หม่องใดค่อยถามซื่อๆเนี่ยสิแกล้งจับข่อยอีกบ่คะ นะสิแกล้งจับข่อยบ่ แกล้งจับข่อยข่อยฟ้องพี่อัจฉริยะเด้ ข่อยอันเลียเก่งเด้ ข่อยเลียจนเล่า <coughs> แล้วข่อยไปเลียเพิ่นนี่ข่อยเลียเก่งเด้